วันที่เท่าไหร่22เนาะ วันที่22ก็สิมีบวชภิกษุอุปัชฌาย์อุปสมบทสี่ ใหม่สี่องค์สี่คน เอาจักเต็มชั้นสองนี่ก็ยังไว้จักน้อยสักก้อนซื้อดอก <laughs> ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพบวชก็เป็นมาเด้อ บ่ต้องเอาหลายดอกเอาผู้ละบาทมันจังบ่เสียดาย มันจังบ่คิดนำมันจังบ่ไปเว้าอ้างอวดคน เข้าใจว่าล่ะ ถ้ามาหลายๆมันสิไปเว้าอ้างเว้าอวด แล้วมันสิเสียดาย เข้าใจว่าพยาการ ผมนี่ทำมาเป็นแสนแล้วนะวะ เด้ แล้วก็ยังปรารถนายังบัดนี่ ปรารถนาให้พ้นทุกข์พ้นยาก พ้นทุกข์พ้นยากเพิ่นบ่ได้แปลว่าอันไปนิพพานเด้ อยากใส่หนี้ใส่สินเบิด <laughs> อยากมีรถหลายๆคัน อยากมีที่ดินอยากร่ำอยากรวยนั่นเองเนี่ย เห็นลักษณะ <coughs> มันเลยเป็นอันว่า ทำบุญเพิ่มทุกข์จากว่า ทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป <coughs> แทนที่ทานมันสิดับทุกข์แต่ว่ากลับเป็นการเพิ่มพร้อม แทนที่ใส่คำว่าบุญนั่น สิเข้าใจคำว่าบุญมันก็บ่เข้าใจ คือความสงบคือความเย็นคือความดับความกังวลเร่าร้อน ในความปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เลยเอาซื่อบุญเป็นของเล่นไปเลย เอาเป็นของอวดของอ้างเอาซื่อมัน อวดอ้างหรือไปมาหลายหม่องอย่างนี้นะ ตะเวนทำมาเบิดแล้วล่ะหม่องใดก็ดี ปุ้ยมีแต่หม่องคักๆมีแต่หม่องอรหันต์อรหันต์เด้ แต่ว่าตัวเองบ่ได้รู้ตัวเองเลย บ่มีความสงบบ่มีความดับบ่มีความเย็น สงบ ในใจของเจ้าของเอง บ่มีความดับความกังวลเร่าร้อนในความปรารถนาของเจ้าของเอง บ่มีความเย็นปัสสัทธิเกิดความเย็นจิต เย็นจิตเย็นใจบ่มี นั่นแหละจังว่าธรรมะบางอย่างที่เฮาแสดงออกไปเทศออกไปนี่ ตรงแจ้งจริงเกินไป คนบ่มีปัญญาฟังบ่รู้เรื่อง เปรียบเสมือนว่าเอาคนตาบอด เว้าเรื่องแสงอาทิตย์นี่ฟังบ่เลยบ่รู้เรื่อง ขนาดตีตาถ่างตาใส่ แย่งไฟโคมที่มีกำลังแรงสูงใส่กะคัก มันยังบ่ได้เข้าใจ นั่นแหละจังว่า คือคนชินกับคำว่าไปทำบุญนั่นแหละหังบ่ฮู้จักเลยว่าบุญคือหยัง แต่ว่าบาปนี่แหละ บัดนี้ผิดตับ ผิดความคิด ผิดกับความคิดเห็นที่ยึดมั่นถือมั่นเด้ มันบ่แม่นไปทำบุญดอก ไปทำบาป โอ้ย มึงสิซ้ำกูไปละบาดนี่ เนาะ บุญที่จริงอ่ะ ดับเย็น บ่มีความกังวลเร่าร้อน ในความปรารถนาอันใด ในหัวใจเจ้าของพี้ บ่ได้เกี่ยวกับของเด้ ส่วนสิ่งของนั่นเป็นเครื่องสละออกจากตนเพื่อให้เพิ่นแยบคายพุทธเจ้า เพิ่นให้ทานก่อนเนี่ย ในการสิตัดใจออกจากความห่วงหาอะไรในความยึดมั่นถือมั่น ในอัตตา ในตัวตน ในสมบัติเข้าของเงินทองทั้งหลายที่ว่าของกูและของกูนี่ เพิ่นก็เลยให้เฮาฝึกหัดทานไปซะก่อน ทาน เพื่อสิหันเข้ามาเห็นในความยึดมั่นถือมั่นว่าของกูพี้เด้ คนก็เลยเอาทานไปอ้างกัน เลยเอิ้นว่าทานก็เป็นบุญ <coughs> ทานก็ได้แต่ทานนั่นแหละ คือมันบ่หายไปไหนดอก อันเรื่องสมบัติที่เฮาทานออกไป เป็นเงิน เป็นต้นไม้ เป็นขี้ดิน เป็นผ้า เป็นกับข้าวอาหาร มันบ่หายไปไหน แต่ว่ามันบ่มีอานิสงส์ ไม่เข้าถึงจิตใจ คำว่าอานิสงส์นะ ไม่มีอานิสงส์ อานิคืออารมณ์ จะสมควร สิ่งที่สมควรจะได้ หรือเคราะห์นั่นแหละ สิ่งที่สมควรจะได้ไม่พึงได้ เพราะว่าเฮาบ่เข้าใจความหมายของมันแท้ๆ เลยบ่มีอานิสงส์ไปในทางที่ดับเย็น อานิสงส์ไปในทางที่เห็นหนทางแห่งพระนิพพาน มรรคมีองค์แปดแบบใดแบบใดยังบ่รู้ นั่นแหละ แต่ว่าบอกว่าไปทำบุญโลด ไปไสไปทำบุญ ไปอันตัดลูกนิมิตก็ว่าไปทำบุญ ไปหล่อพญานาคก็ว่าไปทำบุญ มันสิไปบุญอีหยังจั่งซั้น นั่นแหละ เลยบ่รู้จัก เลยเอาคำว่าบุญน่ะ มันมาชินกับมัน มาลึง มาคุ้น มาเคย โดยเจ้าของบ่เข้าใจความหมาย บ่เข้าใจความหมาย เพราะว่าบ่ได้ฟังธรรมพระอริยะเจ้าเพิ่น บ่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า บ่ได้ฟังอริยสัจสี่ บ่ได้ฟังปฏิจจสมุปบาท เหตุปัจจัยทั้งหลายให้เกิดถึงบุญ เหตุปัจจัยทั้งหลายให้เกิดความดับ เหตุปัจจัยทั้งหลายให้เข้าสู่วิมุตติ บ่ฮู้จัก นั่นน่ะ บ่ได้ฮู้จักคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาดอก บ่ฮู้จัก บ่จักปฏิจจสมุปบาท บ่ฮู้จัก แล้วถ้ามาฟังมาตั้งใจจั่งซี้ จั่งสิค่อยๆเข้าใจเด้ ที่เฮาเว้าเพิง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 ไปเลยนั่นน่ะ บ่แม่นของเล่นเด้บัดนี้ มีแต่เอาออกจริงๆ ออกแจ้งๆเลยเด้เนี่ย คือบ่ต้องแปลเลยแหม ปั๊วปั๊วใส่เลย คือว่านั่นล่ะว่า เว้าใส่คนตาบอด ส่องไฟฉายใส่สายตาคนตาบอด มันเลยบ่รู้ จริงๆเด้ เพราะว่าหยังมันไปคายึดมั่นถือมั่นตั้งแต่ ปู่ย่าตายายกระทำสืบต่อกันมาโดยประเพณีมั่ง ผู้สมควรเชื่อพาเฮ็ดมั่ง แล้วยิ่งที่หนักๆนั่นนะ ภิกษุ ผู้บ่ได้ศึกษา ภิกษุผู้บ่ได้ศึกษาพระวินัย ผู้บ่ได้ปฏิบัติ บ่เข้าถึงมรรค บ่เข้าถึงผล พาเฮ็ด หังเป็นตาเชื่อเด้บัดนี้ ทานเท่านั้นสิได้อานิสงส์จั่งซั้นจั่งซี้ เว้าเอาเองเนี่ย พวกเจ้าสิได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ ว่าซั่น <coughs> หลายๆอย่างที่ นั่นแหละ พวกเฮาจึงต้องหันเข้ามาทางการได้ยินได้ฟังธรรมจักร อริยสัจสี่ อนัตตลักขณสูตร อทิตตปริยายสูตร ปฏิจจสมุปบาท หัวใจมันอยู่นี่ บ่แม่นว่าทานแล้วสิไปได้เป็นเศรษฐี สิได้ไปเป็นคนรวย สิได้พ้นทุกข์ ทานแล้วสิไปบ่แก่บ่เฒ่า สิได้อายุยืน บ่มีโรคบ่มีภัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง บ่แม่นแบบนั้นเด้ ถ้าวางจิตเป็นมันจั่งเป็น ถ้าวางจิตบ่เป็นมันบ่เป็น ถ้าว่าวางจิตก็ว่าบ่เข้าใจแหละ ถ้าวางความคิดเห็นเป็น วางความเห็นเป็น วางความเข้าใจเป็น มันจั่งเป็น ทานก็เป็นบุญได้ ทานก็ดับทุกข์ได้ แม้นทานเงินเพียงบาทเดียว เต็มใจ ศรัทธาเต็มใจ แต่ว่ากูสิทานบาทเดียวนี่แหละ เนี่ย มันก็สามารถดับทุกข์ได้แล้ว เพราะว่าหยัง มันอยู่ที่ใจอยู่เด้ บาปเกิดจากใจ ความกังวลเร่าร้อนในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น เรียกว่าบาป บาปก็เกิดจากใจ บุญก็เกิดจากใจ บุญคือความสงบเย็นใจ ไม่กังวล ไม่เร่าร้อน ไม่มีความปรารถนาใดๆ ก็เกิดจากใจ วัตถุตัวนั้น เงินบาทหนึ่งนั่น เป็นสื่อความหมายซื่อๆ เป็นสื่อความหมาย เป็นสัญลักษณ์ว่า เนี่ย เฮาได้ตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ตัดขาดออกจากเงินบาทนี้แล้ว 10 บาทนี้แล้ว 20 บาทนี้แล้ว เฮาได้ตัดขาดออกแบบนี้ เฮาบ่ได้เอาไปซื้อของแลกของ บ่ได้เอาไปซื้อสวรรค์ บ่ได้เอาไปซื้อความร่ำรวย บ่ได้เอาไปซื้อยศถาบรรดาศักดิ์ บ่ได้เอาไปซื้อให้อายุยืน บ่ได้ซื้ออายุ บ่ได้ซื้อความบ่มีโรคเด้ นั่นแหละ เพราะว่าฟังธรรมบ่เข้าใจ การเกิดเป็นทุกข์ เห็นไหม แก่เป็นทุกข์ เจ็บปวด ป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ เห็นไหม การพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์เนี่ย มันต้องมีธรรมดาของมันอยู่แล้วนี่แหม ความตายเป็นทุกข์นี่แหม มันบ่ได้รู้จักหม่องนี้เด้ ก็ยังเฮาได้ยินอยู่ตลอดนี่ ผู้ข้าอายุยืนเด้อ ว่าซั่น ผู้ใดใส่บาตรมาแล้วก็เลย โอ้ย ก็เลยสั่นซ้ำ รู้จักว่า <laughs> เป็นจั่งซั่นแหละ ให้ผู้ข้าแข็งแรงเด้อ ว่าซั่น เบิ่งดูนั่นน่ะ นี่คือความเข้าใจผิดเด้นี่ วางบ่เป็นเด้นั่น เพิ่นให้วางตัดขาดออกจากความยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายกูเด้ ต้องแข็งแรงตลอดเพิ่นให้วางออกจากตัวนี้เด้เพิ่นให้เข้าใจธรรมชาติไหม ธรรมชาติที่มันเป็นไปของมันสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาคือเฮาเกิด แล้วก็เคลื่อนไหวไปสู่ความเจ็บปวดป่วยแล้วก็ตาย เนี่ย เพิ่นให้เห็นตัวนี้ต่างหาก นั่นแหละเพิ่นเลยเอาทานขึ้นมาก่อนว่าอัน สิ่งที่เจ้าถืออยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นของเจ้าแล้วก็ไหลเข้ามาสู่ว่า บ่เข้าใจอีกสิ่งที่เจ้าทานมานี่เดี๋ยวนี้ ให้เจ้าเข้าใจเด้อว่าบ่เป็นของเจ้า แม้ร่างกายของเจ้าเองก็บ่เป็นของเจ้าเด้อนี่ความหมายมันนะ นั่นแหละจังว่า เทศแต่ละอันแต่ละอันบ่ได้แปลอีกก็ยังได้แปลอยู่ไหมมันหนาขนาดนั้นเด้เนาะ ขนาดนั้นเด้ธรรมดาจักสิว่าจังไดอีกปีนออก นะพังผืดนี่ปีนออก ล้างขี้โพนออกคักเบิดแล้ว <laughs> ยังมาว่าคือเก่าผู้ขาอายุยืนเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองซั่น บุญเจ้าก็ต้องรักษาเอาเองคือรักษาใจเจ้าต่างหาก บ่ให้วิ่งผ่านบ่ให้คิดในความอยากได้ดีมีเป็นบ่แม่นอยากได้ดีมีเป็นตั้งแต่ของเลยอยากให้ฮอดผู้อื่นเป็นดังที่เจ้าของคิดมันธรรมดาสิ นั่นแหละ มันบ่เข้าถึงตรงนั้น ก็เลยได้ต้องเว้าตรงๆ แต่ว่าถ้าตรงหรือว่าแกล้งเกินไปก็บ่เข้าใจอีก หรือว่านั่นแหละ <coughs> มันสั่งสมซึมมานาน บาดนี้เข้าใจโลด ให้หาวิธีอยู่กับตัวเอง จังสิเข้าใจ คำว่าบุญแปลว่าความสงบเย็นเนี่ย แม้แต่อยู่กับตัวเองแค่อยู่กับลมหายใจตัวเองอยู่กับอาการปิติในตัวเองมันก็ถึงบุญแล้ว บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปแลก แต่เฮาเข้าใจว่างใจเป็น อยู่ระหว่างท่ามกลาง บ่อยากได้บ่อยากหยังกับไผล่ะ <coughs> พอใจในสิ่งที่มีอยู่ปัจจัยสี่ที่พอเลี้ยงกายเลี้ยงชีพนี่แหมก็พอมีอยู่ มันไปโดดเอาของผู้อื่น <coughs> เว้าพื้นฐานแต่ว่ามีผลสูงสุดเด้ที่บอกอันเว้าพื้นฐานนี่เดียวนี่มันบ่แม่นพื้นฐานเด้ มันเป็นแปลนหลอนๆเลยเด้ คิดเบิ่งในพยางตั้งแต่ทานเงินบาทเดียวทานดู ทานอิหยังก็สร้างแม้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าวางใจบริสุทธิ์ได้มันถึงแล้วเด้นี่แหม ข้าวปั้นหนึ่งจังซี่แหมกล้วยหน่วยหนึ่งจังซี่แหมเงินบาทหนึ่งนี่แหม ว่างนี่มันก็ถึงบ่แห้งเลยความดับความเย็นมันแหม นิพพานมันแปลว่าดับเย็นไม่เร่าร้อนไม่กังวลไม่ปรารถนาเด้ แต่เฮาสิดับเย็นได้ตลอดบ่หั่นน่ะ หยุดความปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น บ่ว่าสิอยากได้ใดๆทั้งสิ้น อยากได้ดังใจหรืออยากได้หยังก็ตามอยากมีหยังก็ตามอยากเป็นหยังก็ตามแม้อยากให้ผู้อื่นเป็นก็ตามนี่มันว่างอยู่หม่องนี้หนึ่งเด้มันบ่ได้ยากเด้ นั่นแหละ การเสียสละใส่แรงกายก็คือกัน หาลางคนบ่มีเงินมาจังซี่ ก็มาใส่แรงกายนำเพิ่นก็ได้มันทั้งบุญใหญ่กว่าอันนั้นอีกตัวบุญใหญ่กว่าเงินอีก บุญใหญ่กว่าเงิน มันสิได้เสือกซึมเอาเนื้อหนังมังสามันสิได้เห็นความเหน็ดความเหนื่อยความเมื่อยความล้าเฮ็ดเพื่อหยัง เนี่ยเฮ็ดเพื่อหยังนี่ เฮ็ดเพื่อที่สละกำลังแรงกายตัวเองสละตนเด้อันนั้น สละของภายนอกคือเงินทองนั่นมันยังเป็นของนอกๆอยู่แต่ว่าสละ ที่คนมาเฮ็ดนำวัดนำวา สละความไปลักไปปล้นไปจี้ไปฆ่าไปหวังไปตีไปทำลายแล้วก็การกินเหล้าเมายาสละเด้เห็นบ่นั่น ที่มาเฮ็ดอยู่นี่เดี๋ยวดูรู้มันกว่ากันบ่ล่ะ แล้วก็มาแทรกซึมเอา ธรรมะเนี่ยคนที่มาเฮ็ดจังซี่ก็ดีแทรกซึมเอาความจริงแต่เว้าธรรมะมันบ่เข้าใจวะ แทรกซึมเอาความจริงที่ตอนนี้กูกำลังเป็นทุกข์เรื่องใดนอนี่ เฮ็ดจังใดสิถึงสุขแท้จริงนอนี่แหมแทรกซึมเอาตัวนี้เลย บ่แม่นว่ามาสิเอาเพื่อเฮ็ดให้รวย ถือว่าความรวยความมีนั่นแหละเป็นความสุข มันบ่ได้แม่นแบบนั้นเด้ คนรวยก็ทุกข์เอาบ้านหลังบักใหญ่บักโตก็สร้างเงิน10ล้านพันล้านร้อยล้านก็สร้างฆ่าตัวตายก็บ่อึด ฆ่าตัวตายก็บ่อึดฆ่าผู้อื่นตายก็บ่อึดยุ่งวุ่นวายอยู่ในตัวเองก็บ่อึด บัดนี้มาเทียบ คนรวยก็ทุกข์คนจนก็ทุกข์ เพราะว่าหยังมันบ่เข้าถึงธรรม มันถึงความจริง ความจริงโดยอนิจจังทุกขังอนัตตาความจริงโดยบ่อยากความจริงโดยบ่หวังความจริงอยู่ซื่อๆหากินซ้ำตาย บัดนี้คนรวย ก็สุขได้คนจนก็สุขได้มีค่าเสมอกันเด้อันตัวสุขตัวทุกข์นี่ตัวใจพี่เด้บัดนี้ ตัวความรู้สึกพี่เด้ ตัวพี่ต่างหาก นี่แต่คน บ่มีล่ะมาบวชส่วนมากนะ ที่เขาเจ้าซาหรือบรรลุอันนั้นบรรลุอันนี้อยู่นี่เห็นบ่ล่ะ รวยอีหลีนั่นโอ้ยมันมีอยู่แต่น้อย น้อย <laughs> 10 ล้านหรือ100 ล้านละหนึ่ง จักสิได้บ่บุ เอา100 ล้านคนต่อหนึ่งเนาะ ยังก็ว่าหลวงพ่อทายาทแสนล้านมาบวชจังซี่ก็ทายาทบ่ทันได้เป็นของเจ้าของเด้ล่ะ หามันเป็นของเจ้าของแล้วดีบ่ดีบ่มากก็บ่ฮู้จักเด้ ทายาท เข้าใจว่าล่ะ แต่นั่นแหละบ่ต้องไปสอนอย่างอื่นหันเข้ามาตัวเองแม้ตัวเองให้เฮาเองเดี๋ยวนี้ก็สามารถเข้าถึงพระนิพพานได้เบิดนั่นแหละ เวลาใดที่เฮาหยุดคิดปรุงแต่งนะหยุดคิด ปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเวลานั้นความรู้สึกของเฮา ดับเย็น ว่าง เข้าใจบ่ล่ะเพราะนั่นแหละก็ได้คือกันนี่ล่ะ สานี่หนึ่งมันบ่ได้มีหยังยากดอก ผู้คนฟังดีๆฟังให้เข้าใจเทียบกับความเป็นจริงในชีวิตจริงประสบการณ์จริงของเจ้าของเด้อ ประเภทได้ยินได้ฟังมาแล้วเอาไปเทียบ นั่นไม่รู้เรื่องเลยนั่นจักบ่ล่ะฟังธรรมไม่รู้เรื่องพวกนั้นเพราะว่าบ่น้อมเข้ามาหาความจริงตัวของเอง อ่านหนังสือมาแล้วฟังองค์นั้นนี่มาแล้ว อ่านมาฟังมาเพื่อที่จะไปบังคับผู้อื่น ให้กระทำตามที่ตัวเองได้ยินได้ฟังมามันธรรมดาดิ แต่ว่าเคยคิดหรือไม่ว่าตัวเองยังทำไม่ได้ นี่แหมส่วนมากจะเป็นจั่งซั้น ความรู้จำพวกนั้น จำแล้วก็เอาไปจี้ผู้อื่น ความรู้จำเอาไปจี้คนอื่นบ่ได้เอามาจี้ใจเจ้าของ แต่เว้าขึ้นเบ้ยจูงผัวจูงเมียจูงลูกจูงหลานอรหันต์ เว้าขึ้น นั่นแหละ สิบ่ให้มันด่าบ่เนาะ <laughs> มาสอนเรื่องอรหันต์เสย มาสอนจังสั่นจังซี่เฮาเสยพูดไม่ดีพูดไม่เพราะพูดไม่ตรงกับคำสอนองค์นั่นองค์นี้ว่าเด้ ผู้พูดดีพูดตรงกูเห็นกลับขึ้นไปหาอยู่น้ำผัวน้ำเมียอยู่ ไปจังสั่นอีหลีนี่แหละนั่นแหละความรู้จำ มันบ่ได้คือกันเด้ พูดตามกับทำตามคนละอย่างกัน พูดตาม ทำตามอันนี้ คนละเรื่องกันบ่ล่ะ พูดตามกับทำตามคนต่างกันบ่พวกเจ้าว่า โกนหัวตามแล้วห่มผ้าตัวตามแล้วบิณฑบาตตามแล้ว อยู่น้ำปลาในเขาตามแล้วอันนั้นพูดตามซื่อๆแล้วอยากให้คนอื่นทำตาม ทั้งพูดตามจากแกได้ยินได้ฟังมาแล้วก็อยากให้ผู้อื่นมาบังคับ จังว่าโอ้มันหลาย นักวิจัย นักวิจัยนักวิจารณ์ เนาะ แล้วก็พวกทะแนะ และทนาย และอัยการศาลตัดสินสูงสุดอันนี้ผิดอันนี้ถูกพุ่นอยู่น้ำผัวน้ำเมียพุ่น ไปหากู้เงินยืมสิน มาอ่านสร้างกิจการอันนั้นอันนี้อยู่พุ่นพวก นั่นแหละอัยการเห็นว่าล่ะ ทนายและทะแนะ แนะหยังคือว่าเหตุคือองค์นั้นคือเป็นบางหันจังสั้นบางจังสี่ อีหลีนั่นแหละ หาตัดสินอันนั้นอันนี้แต่ว่าบ่เคยเบิ่งเจ้าของไหม เป็นแต่อยากหัวเลย ก็เลยด่า ด่าแล้วศูนย์ก็เก่าได้บัดนี้เอ้ากูก็วันอรหันต์ซั่นดอก <laughs> แต่เฮาด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงศูนย์ได้บัดนี้เนาะ เอาอันมึงเว้ามานี่มีแต่อรหันต์เด้วะ แต่ว่ามึงกลับหันลงนรกนะนั่น นี่แหมอารมณ์ความรู้สึกนี่นึงเด้ละอยู่ในความรู้สึกนี่นึงเด้ไผก็ดี บ่ได้แม่นของยากของอยู่ในหูดังของอยู่นำเฮา มาฝึกเอาตัว มาฝึกเอาเว้าซุมื้อ สอนซุมื้อ <laughs> แต่ผู้ฟังยังแซมได้นะ จักว่าเว้ากับต่อใหม่จักสิดีกว่าอีกเนาะ เห็นบ่ล่ะ ยินว่าพยาการ เราจากรูปหล่อแล้วเขาไปตัดหำออก เขาตอนหำเห็นบ่ <laughs> เฝ้าเอาเด้อ ยังหำเดียวกันเลย ยายนวล <laughs> เป็นตาอยากอายเนาะ โอ้ย คนรวยได้ถืกด่าอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ รวยสมบัติภายนอกเลยทั้งทุกข์ คนทุกข์ <laughs> แม่นบ่ล่ะ ห่วงผู้นั้นห่วงผู้นี้ ใกล้สิตายแล้วยังบ่รู้เรื่องหยังอยู่เนาะ คือบ่ห่วงความรู้สึกเจ้าของ ไปห่วงความรู้สึกผู้อื่นยังกะด้อแท้เนาะ <laughs> อันนี้สิไว้ให้น้อง อันนี้สิไว้ให้ผู้นี้เนี่ย เอ้ย จั่งซั้นแหละ เอาล่ะ พอกินข้าวแซ่บแล้วบัด ด่าคนละ